นี่ครับยอดกล้าพอพิเศษยิมครับ
วันนี้เราเจอกับเพชรวานรนะ
ครับ
เคยชกกันมาก่อนไหม
ไม่
เขาก็ประเภทเดินเตะขาต่อยหมัดนะของเราประเภทไหน
ครับ ฝีมือ
ฝีมือคิดว่าเราสูงกว่าเขาหรือว่าเรา
สูงกว่าสูงกว่า
สูสี นิดหนึ่งแต่เขาหนากว่านะ
ครับ
วันนี้พิกัดเท่าไหร่ครับ
114ครับ
เป็นไงเหยียบตาชั่งครั้งแรก
เกินจุดสี่ครับ
เกินจุดสี่ผ่านฉลุยเลยนะ
เมื่อไหร่ลดจุดสี่
เราจุดสี่อ๋อเราจุดสี่ก็ผ่านเลยคู่ต่อสู้นี่ต่อน้ำหนักให้เขาด้วยดิ
ครับ
โอ้โห หนักใจไม่ต่อ1 ปอนด์นะ
ก็หนักใจอยู่ครับ
แต่ว่ามวยนะทำไงได้ก็ต้องลอง
ครับ
เราสูงเท่าไหร่ครับ
168
น้ำหนักปล่อยๆอายุปีนี้
54 19
ผลงานหลังๆ2ไฟต์เป็นไงผลงาน
ชนะหนึ่งแพ้หนึ่ง
แพ้ก็แพ้เบียดเพื่อง่ายของเราเนี่ยนะ
ครับ
แพ้แบบไม่น่าแพ้นะลูกหลานจังหวัด
อุทัยธานีครับ
ฝากติดตามเลย
ก็ครับอุทัยธานีก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับจะเอาชัยชนะกลับบ้านครับผม
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผมนี่ครับเดี๋ยวเอาไปตามน้องพี่ล็อกตัวเองไว้แล้ว ไม่ต้องใส่ตั้งเลย เอาวันนี้เฮ้ยในนี่กล้องอยู่นี่แนะนำตัว
สวัสดีครับผมเพชรวานรนายกสร้อยตทเวียงยองครับ
วันนี้ได้1 ปอนด์เหรอ
ครับ
เป็นไงรู้สึกว่าดีไหม1 ปอนด์เนี่ย
ก็ดีครับ
มันให้มีความมั่นใจมากขึ้นไหม1 ปอนด์เนี่ย
ครับ
ได้เปรียบไหม
ก็น่าจะได้เปรียบนะ
เป็นไงวันนี้เจอตัวเขายาวเขาสูงเขายาวยังไงยอดกล้า
ก็สูงกว่านิดนึงครับ
นิดหนึ่ง
ครับ
รอบนี้เราซ้อมอยู่เชียงใหม่
ครับ
กี่วัน
ก็2 อาทิตย์ได้ครับ
เพิ่งชกไปได้ไม่นานเองนี่
ครับ
ชกไปสักถึงเดือนไหมเกือบเกือบเดือนนะวันนี้พิกัดเท่าไหร่
เกือบครับ 114กับ115ครับ
เรา115เคยชกยัง
115ครับ ก็เคยชกแล้วครับ
กี่ครั้งนะ115เนี่ย
ก็หลายครั้งอยู่ครับ
หลายอยู่นะ
ครับ
เขา114เหยียบตาชั่งครั้งแรกเป็นไง
ก็เกินจุดสามครับ
ผ่านฉลุย
ครับ
ตอนนี้ผ่านเรียบร้อยนะ
ผ่านแล้วครับ
เราเป็นมวยประเภท
ก็เตะซ้ายต่อซ้ายครับ
คู่ต่อสู้ศึกษามาหรือยัง
ก็ฝีมือครับ
เขาประเภทฝีมือครบเครื่องนะ
ครับ
วันนี้ก็ถือว่ามาเยือนถิ่นเลยนี่นะเยือนนะศึกให้ดีเลยนะ
ครับ
อ้าวผลงานหลังๆเป็นไงผลงานเรา2 ไฟต์ดิ
ต่อไปก็ชนะบัลลังก์เงินแล้วก็ชนะสังฟ้าครับ
ชนะมากี่ไฟต์แล้ว
เสมอครั้งหนึ่งแล้วก็ชนะ2ไฟครับ
อ๋อเสมอ1ชนะ2ฟอร์มดีนี่ร้อยเท่าไหร่บ้าง
ครับ ก็116แล้วก็114ครับ
เคยไปชก116ด้วยเหรอ
ครับ
โอ้โหแต่วันนี้115โอเคไหม
โอเคครับ
อยู่ระหว่างกลางอยู่ระหว่างจับเป๊ะไหม
ครับ
ประมาณนี้นะลูกหลานจังหวัด
สกลนครครับ
สูง
163ครับ
น้ำหนักปล่อยๆเรามวยซ้ายเรามวยขวาเนี่ย
ก็56ครับ มวยซ้ายครับ
มวยซ้ายนะวันนี้มีอะไรมาไหม
มาครับ
ตามหลังมา
ครับ
วันนี้มาอีกคนในค่าย2
2 คนครับ
เอาละลูกหลานจังหวัดสกลนะฝากเลย
ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เต็มที่แน่นอนครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายขอให้โชคดีครับ เอามาดูน้ำหนักสอบกันก่อนเมื่อเช้านี่เมื่อกี้ทวนนะ